ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา รีวิวว่าเนี่ยช่วงนี้เวลาผมไปเล่น Airsoft เนี่ยครับผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการอุปกรณ์ป้องกันหรือแม้กระทั่งปืนที่ผมมีอยู่นะครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับซึ่ง แนวการที่ผมเล่นอ่ะผมไม่ใช่การเล่นแบบเป็นแนว tactical เนาะหรือว่าเป็นแนวที่แบบ แต่งตัวสมจริงเหมือนทหารนะครับซึ่ง เครื่องเกียร์พวกนั้นอ่ะผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับก็ ยังไงเดี๋ยวผมขอแนะนำเกียร์หรือว่าอุปกรณ์แต่งกายที่ผมใช้กันเนาะซึ่งปกติเวลาผมไปสนามอ่ะผมก็จะใส่เป็นเสื้อยืดอย่างเงี้ยธรรมดาแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นๆนะครับไม่ยาวกางเกงขาสั้น แล้วก็ ทีนี้เสื้อที่เราป้องกันตัวเนี่ยเวลาเราจะเล่น BB เนี่ยครับมันต้องเป็นเสื้อที่หนานิดนึงซึ่งสมัยก่อนผมจะใช้ฮู้ดหรือว่าเป็นเสื้อยีหรือเสื้อหนาๆตัวหนึ่งซึ่งบางทีมันอาจจะกันอะไรไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ หลักๆอะเนาะก็จะเป็นเสื้อเกราะอ่อนนะครับก็จะเป็นเกราะอย่างนี้ เสื้อเกราะเนี่ยเป็นของวาคัสตอมนะครับเนี่ย VA วาคาปานะครับซึ่งมันเป็นของแบรนด์ของร้านที่ custom ปืนคาปาปืนไฮคาปานะครับ ก็เขาได้ทำเสื้อออกมาขายนะครับเป็นแบบนี้ ซึ่ง มันอาจจะคล้ายๆของยี่ห้อไดนะครับยี่ห้อไดหรือยี่ห้อ HK Army แต่ผม เคยเห็นคนใส่ของยี่ห้อไดนะครับซึ่ง มันจะมีโฟมอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ ซึ่งยี่ห้อไดราคาอาจจะค่อนข้างที่จะ ตัวหนึ่งอาจจะสูงประมาณนึงอาจจะแบบแตะ 3,000 หรือบางทีอาจจะ 2,800 อะไรเงี้ยซึ่ง อันเนี้ย ราคาจะเรียกว่าถูกมาสักประมาณสัก30-40% เลยนะครับแต่ว่าเป็นของคนไทยเนาะซึ่งเกราะผมมองว่ามันดูใส่สบายกว่าของ ไดนะครับคือผมเปรียบเทียบของไดก็เพราะ HK ผมไม่เคยจับเนาะ นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมใส่ไซส์ XL นะครับคือตัวผมค่อนข้างใหญ่นะครับดีเป็นคนเล่นเวทก็เลยแขนเลยค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ อันเนี้ยเสื้อก็คือประมาณนี้การเย็บก็คือดีมากนะครับเนี่ยการเก็บขอบ ข้างในมันก็จะเป็นโฟมเนาะเป็นโฟมแบบนี้ครับซึ่งถามว่าเวลาโดนยิงเจ็บไหมอันนี้คือรอยนะครับซึ่ง รอยนี้เพิ่งประมาณเมื่อ3วันที่แล้วนะครับโดนยิงตรงนี้บ้างตรงเนี้ยอันนี้คือรอยยิงแบบระยะแบบใกล้ๆเลยครับประมาณ 2-3 เมตรเพราะว่าสนามที่ผมไปเล่นล่าสุดเนี่ยมัน ไม่มีกฎ UDES นะครับก็คือยิงได้ทุกระยะเลยซึ่งเวลาโดนก็คือก็จะเป็นรอยประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไม่มีเกราะอาจจะเป็นรอยจ้ำแล้วเขียวเป็นวงนะครับพอดีผมเป็นคนที่ช้ำง่ายอยู่แล้วแต่นี่คือแบบเป็นรอยเหมือนโดน เหมือนโดนมดกัดนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้อันนี้เสื้อนี้คือช่วยผมได้เยอะแล้วก็ เอามานี่คือซักแล้วซักปั่นแห้งแต่ว่าเวลาเราซักเนี่ยอาจจะต้องแบบใส่ถุงซักนิดนึงเราก็ปั่นเวลาปั่นนะครับปั่นเบาๆอย่างเงี้ยผมก็ซักปกตินั่นแหละครับต้องใส่ถุงซักนิดนึงมันจะได้ถนอมหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้หอมมากเลย ทีนี้อุปกรณ์ต่อไปที่ผมใช้ก็คือเป็นปลอกแขนนะครับ อันนี้ผมใช้ของHK Army เนาะ อันนี้คือผมซื้อมาเป็นมือหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 3-4 พันเนี่ยถ้าจำไม่ได้ละ อันนี้ไซส์ XL นะครับ ค่อนข้างใหญ่ เวลามันใส่อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่กับ ถ้าคนที่ใช้ปลอกแขนอย่างเดียวมันกันได้แต่แขนอะกันได้แต่แขนตรงเนี้ย แต่ว่าตัวก็ยังเป็นรอยอยู่ ก็รอเวลาเราใส่ก็คือจะใส่คู่กันอย่างเงี้ยครับ มันก็จะปิดทั้งแขนทั้งตัวเลยเนี่ย ทั้งเนี่ยมันมีทั้งเกาะหลังเกาะหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็เกาะตรงแขนนะครับ ตรงข้างๆตัวก็มี ตรงสีข้างก็มีนะครับ เราใส่เนี่ยมันก็กันได้เยอะเลยนะครับ แผลก็จะน้อยนิดนึงครับ เวลาเราเล่นนะครับ แต่ถามว่าเวลาโดนยิงแล้วเจ็บไหม ถ้าโดนยิงใส่เสื้อเจ็บนะครับ เจ็บรู้สึกนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจ็บถึงขั้นแบบเหมือนโดนเพียวๆลูกเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราไม่ใส่เกราะเนี่ยมันก็จะเจ็บมากนะครับ แต่นี่คือแบบเจ็บน้อยลง ผมว่าตีสักครึ่งๆเลยดีกว่านะครับ เวลาโดนนะครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ถ้าคนไม่คิดจะซื้อได้หรือว่าซื้อพวกของ HK เนี่ยซึ่งราคามันสูงมากนะ ก็เลยแนะนำ2ตัวนี้ดีกว่าครับ ก็คือดีเหมือนกันนะครับ แทนกันได้เลยนะครับ คือจริงผมใช้เป็นหลักแหละตัวนี้นะครับ ก็ไว้ปลอกแขนเนาะปลอกแขน แล้วก็อย่างต่อมาที่ผมจะใช้ก็จะเป็นถุงมือเวลาโดนยิงนิ้วอะครับ ผมก็จะใช้ถุงมือ อันนี้เป็นถุงมือแบบธรรมดามากเลย ถุงมือฟ็อกนะครับ ก็คือถุงมือขับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ เนี่ยคู่หนึ่ง 150 บาทนะครับ อันนี้มันก็เริ่มแบบเริ่มขาดแล้ว เริ่มก็คือยังพอใช้ได้ แต่ว่ามันก็เริ่มขาดแล้ว เดี๋ยวสักวันก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ แต่ก็ถือว่ามันก็พอกันได้ แต่ถ้าโดนตรงปลายนิ้วเนี่ยอาจจะเจ็บนิดนึงนะ แต่โดนตรงนี้ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่นะครับ ก็คือพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แบบเน้น detail อะไรเยอะ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือเวลาผมไปเล่นอ่ะ ผมชอบแบบชันเข่ายิงหรืออะไร หรือคุกเข่ายิงบางทีก็มีบ้างนะครับ ก็จะมีสนับเข่า สนับเข่าเนี่ยผมก็ใช้ของวอลเลย์บอลปกติเลย ซื้อใน Shopee Lazada เนี่ยครับ ก็คู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก 200-300 นะครับ ไม่ได้แพงอะไรมาก ก็คือใส่เล่นกีฬาก็ได้ ใส่เล่น Airsoft ก็ได้ ก็คือคุ้มมากนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือจะเป็นอันนี้ จะเป็น headband ของ MM Airsoft อันนี้ซื้อมาค่อนข้างนานแล้วโลโก้หายไปแล้ว ใช้มานานมากนะครับ คือผมใช้เนี่ยผมก็ซักใส่ เอาใส่ถุงซักแล้วก็ซักเลยนะครับ มันก็คือมันก็ยังพอใหม่อยู่แต่บางทีมันก็มีแบบเปื่อยบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นโฟมหนาๆอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างกันได้ค่อนข้างกันลูก BB ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าโดนเหนือกว่านี้ก็อาจจะเจ็บนะครับแต่นี่คือแบบเวลาผมใส่เนี่ยผมก็จะมีหน้ากากFMA นะครับ มันก็จะกันอยู่ประมาณนี้ แต่ข้างบนเหม่งเนี่ยมันอาจจะโดนได้ ผมก็เลยเอานี่มาคาดไว้เพื่อป้องกันนะครับ มันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ หน้ากากเนาะอุปกรณ์ป้องกันหน้ากากเนี่ยผมใช้ตอนแรกผมใช้ของ FMA F1 ซึ่งเป็นตัวแรกที่เคยใช้แล้วก็ขายทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นไดก็ใช้จนเก่าแล้วก็ขายทิ้งแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลยมาซื้อตัวนี้นะครับ เป็น FMA F5 นะครับ ก็คือตัวนี้ที่รีวิวในคลิปที่แล้วเนาะ มันก็จะค่อนข้าง เหมือนไดแต่ว่ามันก็กัน ผมว่าถ้าคนเล่น Airsoft แบบผมว่าพอแล้วแหละครับ ประมาณนี้กำลังดี แต่ว่า ถ้าเล่นเพนบอลในนี้ไม่แน่ใจเนาะอันนี้ถ้าคนเล่นเพนบอลก็มาแชร์กันได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมก็เริ่มใช้เป็นหลักแล้วรู้สึกชอบมากนะครับ ถ้า10เต็ม10นี้ 10นี้ผมให้สัก9เลยอันนี้ครับ ก็คือมันมีปรับหลังด้วย อุปกรณ์ป้องกันก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรครับ แต่ว่า คือยังไงอะ ผมไม่ใช่เล่นแนว tactical อะเลยไม่มีพวกเวสหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเวสหรือหมวก หรือหมวกฟาสหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเสื้อทหารเล่นก็คือจะใส่เสื้อแบบอย่างเงี้ยครับ ก็คือเสื้อแล้วก็ เสื้อปลอกแขนแล้วก็หน้ากากแล้วก็ถุงมือนะครับกางเกงก็ ตอนนี้ยังหากางเกงแบบว่าที่มันกันลูกบีบีมันตอนนี้ผมยังใส่กางเกงขากางเกงวอร์มเล่นอยู่เลยนะครับ ก็คือ ก็ถ้าโดนขาโดนอะไรก็เจ็บ แต่ว่าถ้าโดนตัวคือไม่เจ็บละส่วนใหญ่ก็คือโดนท่อนบนมากกว่าโดนช่วงเนี้ยช่วงหน้าแขนอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ แล้วก็โดนหัวโดนหัวเนี่ยบ่อยมากคือหน้ากากเนี่ยคือแบบผมว่าให้number one เลยในการเรียกว่า จะซื้อในการแบบว่าไปเล่นนะครับ คือหน้ากากเนี่ยโคตรสำคัญเลย คือต้องเป็น number one เลยครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องแบบการเจ็บแหละครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นพวกรองเท้าผ้าใบก็รองเท้าผ้าใบก็ใช้รองเท้าผ้าใบปกติก็เป็นรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับปกติ แล้วก็พวก อันนี้เป็นเข็มขัด Speed นะครับ เข็มขัด Speed อันนี้ไม่ใช่ของ SpeedQB นะ มันจะเป็นของยี่ห้อของจีนนะ เป็นของวูดูนะครับ พอดีอันนี้สั่งมาจากนอกนะครับ ให้ญาติญาติเอามาให้นะครับ สั่งมาให้ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสักเนี่ยครบเซตเนี่ยครับ มันตอนแรกก็มาแบบแค่เข็มขัด อันนี้ซื้อแยก อันนี้ซื้อแยกก็อยู่ที่ประมาณ2,000 ถึง 3,000นะครับ แต่ถ้าของ SpeedQB อาจจะราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็คือก็จะประมาณนี้ มันก็จะมีใส่แม็ก M4 ได้ 3 อันนะครับ แล้วก็ใส่ถุง อันนี้ถุงทิ้งแม็กนะครับ อันนี้คือไว้เป็นใส่อ c เซสซอรี่เสริมอะไรได้อาจจะใส่ที่ใส่ถังลมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ป้องกันผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วก็ปืนปืนตอนนี้ปืนผมมีอยู่ประมาณ2กระบอกนะครับ ที่ยังเล่นอยู่ก็คือตัวนี้ครับเป็น Maxim PDX นะครับ เป็นตัวหน้าสั้นนะ 6.45 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือลงบอร์ดแต่งเต็มเหมือนตามในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้จะไล่ฟังถูกผมได้แต่งตัวปรับโหมดมา แล้วก็ปุ่มปลดแม็กนะครับ ได้เปลี่ยนให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็ใส่กระดูกหมาตรงนี้ครับกระดูกหมา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแต่งเพิ่มกว่าคลิปที่แล้วนิดนึงนะครับ แล้วก็ fitting ปืนใหม่นิดหน่อยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เวลาไปเล่นผมก็จะเล่นอยู่แค่ ถ้าวันไหนอารมณ์แบบอยากเล่นสั้นอย่างเดียวก็จะเป็นคาปาอันไหนอยากเล่นยาวก็จะเล่นตัวนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือมีแค่ตอนนี้ก็คือมีแค่2กระบอกเนี่ยที่ทำที่มีอยู่นะครับ แต่ยาวนี่น่าจะแบบทำแล้วเสร็จปุ๊บแล้วน่าจะเล่นยาวๆเลย เพราะว่า ไม่ค่อยชำนาญปืนยาวเท่าไหร่นะครับ ในการแบบจะขายจะแยกหรือไปทางประกอบเองหรือซ่อมเนี่ยผมก็ต้องยังต้องพึ่งช่างอยู่นะครับ ก็คือยัง เรียกว่าไม่เรียกว่ายังไม่เป็นแล้วกันเกี่ยวกับปืนยาวนะครับ แต่ว่าถ้าปืนคาปาเนี่ยก็คือโอเคอยู่ อันนี้ก็คือปืนสั้นที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวคาปา 4.3 นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือจะใช้เป็นตัวหลักก็คือจะเป็นสไลด์พลาสติกนั่นแหละครับ ครั้งที่แล้วไปเล่นก็คือใช้แต่ปืนสั้นอย่างเดียวก็ถือว่าโอเคมากเลย อันนี้ก็คือเท่ากับว่าปืนตัวนี้ผ่านมา2สนามแล้วนะครับ ก็คือยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ยังไม่เป็นอะไรแล้วก็ สภาพก็คือ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน น่าจะผ่านมากระสุนประมาณถุงหนึ่ง เนี่ยครับถุงหนึ่งก็ 4,000 ลูกอ่ะนี่ครับนี่คือสภาพภายในคือไม่ อันนี้คือทำความสะอาดไปแล้วนะทำความสะอาดภายในมาแล้วนะครับทั้งแกะชุดยิงทำความสะอาดแล้วก็ฟิตใหม่ ประมาณนี้คือสไลด์พลาสติกอ่ะข้อดีคือมันไม่ช้ำครับแต่ถ้าเรา fitting แบบนี้ด้วยมันยิ่งไม่ช้ำนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ ก็คือ คนเล่นสาย speed หรือเล่นแบบแต่งตัวแบบเนี้ย มันถามว่าแพงไหมมันก็ มันแพงนะครับแต่ว่า ความแพงที่เราลงทุนไปมันผมว่ามันคุ้มค่านะครับ บางทีเราเล่นเล่นเราเจ็บๆเนี่ยเราต้องมาหาเลพาริวเจลมาทาเนี่ยตอนนี้ก็ยังทาอยู่นะทุกวันเนี่ยเวลาเล่นเสร็จมันก็จะมีรอยจ้ำๆบ้างอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับ เล่น airsoft มันต้องมีเรื่องการเจ็บ แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บแบบ หน้าตาตัวอะไรหนังแตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวป้องกันที่ดี นะครับอันนี้ผมก็แนะนำเนาะถ้าใครจะหาอยู่ก็เดี๋ยวผมจะ warp เพจไปให้นะเพจของวาคาปานะครับเขาเป็น ร้าน custom คาปาด้วยนะครับพอดีว่าเขามาให้ผมรีวิวเนาะ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายแล้วผมจ่ายเองนะครับก็ประมาณนี้ สวยครับเกาะเยอะอยู่ครับเกาะถึงตรงนี้เลยถึงข้างล่างนี้เลยครับ หรือใครจะเอาเสื้อใส่กางเกงมันก็ได้อยู่นะแต่ข้างๆสีข้างก็มี ผมว่าเกาะเยอะกว่าได้นะ แต่ว่าเวลาซักอาจจะต้องถนอมนิดนึงนะครับเวลาซักก็คือใส่ถุงซักแล้วก็อย่าปั่นแห้งนานนะครับแล้วก็ตอนซักก็อย่าปั่นแรงนะครับซักก็คือพยายามซักแยกหรือถ้าจะดีคือซักมือก็ได้แล้วก็ปั่นแห้งคือปั่นแค่แบบครึ่งนาทีอ่ะพอแล้วครับเพราะมันผ้ามันเป็นผ้าเหมือนโพลีเอสเตอร์อ่ะมันก็ค่อนข้างแห้งง่ายนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยเหม็นนะครับ หอมมาใส่ ผมแช่ผ้านุ่มด้วยนะครับหอมฟุ้งเลย เนี่ยครับ ก็ อุดหนุนคนไทยกันเนาะเพราะว่าแบรนด์นอกบางทีมันก็แพงเกินไปนะครับก็ลองอุดหนุนแบรนด์ไทยมากคือดีเราเล่นผมเล่น Airsoft เนี่ย บางทีอุปกรณ์เพนบอลอ่ะมันกันได้ดีนะครับอย่างพวกปลอกคงปลอกแขนอันนี้จำเป็นอยู่แต่ว่า ด้วยราคามันสูงมากนะครับมันสูงจริงๆก็เลย อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ที่มันใช้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเสื้อตัวนี้ด้วยนะฝากเสื้อตัวนี้ด้วยถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ อันนี้รับประกันว่าโคตรดีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ